สวัสดีครับ ผมชายบาร์เบอร์อุดรครับ วันนี้จะมารีวิวหวีนะครับ หวี ตัวนี้จะเป็นหวีเฟดนะครับ ไว้สำหรับขึ้นทรง หรือว่าเก็บขอบ หรือว่าเก็บรายละเอียดได้หมดนะครับ ตัวนี้ หวีเฟดจะเป็นหวีที่ใหญ่นะครับ มีด้ามจับแบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีหวีเฟดเหมือนกันครับ ตัวนี้จะเป็นสีดำนะครับ สีดำจะมีไม่เยอะนะครับ เหลือแค่ 2 อันเอง ตัวนี้จะเป็นหวีเซ็ตทรงนะครับ ตัวนี้เซ็ตทรงครอปหรือว่าทรงทูบล็อก เซ็ตได้สวยมากครับหวีตัวนี้ครับ มีไม่เยอะนะครับ ใครสนใจสั่งได้นะครับ ขายจนกว่าของจะหมดนะครับ อันนี้ 50 บาทนะครับ อันละ 50 บาท อันนี้ก็ 50 บาทนะครับ อันนี้ก็ 50 บาทนะครับ ยังไม่รวมราคาส่งนะครับ ค่าส่งก็ประมาณ 50 บาทนะครับ ค่าส่งครับ ถ้าเอา 3 อันแบบนี้นะครับ 3 อันแบบนี้นะครับ อันละ 50 บาท ค่าส่งอีก 50 บาทนะครับ อันหนึ่งก็ 100 บาทรวมส่งนะครับ แต่ถ้าเอา 2 อัน 3 อันจะคุ้มกว่านะครับ ใครสนใจสั่งได้นะครับ ช่องทางการติดต่อผมจะเอาไว้ใต้คลิปนะครับ สวัสดีครับ